ประชุมสภา ซึ่งปกติสภาเขาจะประชุมทุกวันพุธพฤหัสใช่ไหมอันนั้นก็คงจะต้องเป็นการเตรียมการว่าทุกวันอังคารก็คงจะมีการประชุมในส่วนของทำความเข้าใจกับสมาชิกโดยเฉพาะสสที่จะเข้าร่วมประชุมว่าวาระจะมีวาระอะไรยังไงบ้างแล้วก็ การที่จะต้องมีการลงมติจะไปในแนวทางไหนยังไงอันนั้นก็คงต้องเป็นเรื่องปกตินะอืม
เพราะว่าว่ามีแนวจะส่ง มีงานเยอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอให้มีการพูดคุยกันในวันอังคารก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังยัง ดู ภาพรวมก่อนตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในวันอังคารนั้นน่าจะมีข้อสรุปออกมานะครับจะได้เป็นในทิศทางที่ เข้าใจตรงกันทั้งหมดในส่วนของสมาชิกทั้งสามสิบห้าและในอนาคตก็จะเป็นสามสิบหกในการร่วมประชุมนะหวังว่าในลักษณะแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวรอรอประชุมเพราะว่ามันควรจะมีการ พูดคุยกันในแง่มุมต่างๆนะครับซึ่งวันอังคารเนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวหลังจาก ประชุมเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าในส่วนของโฆษกพรรคซึ่งตอนนี้ก็มี จะทำหน้าที่ในการที่จะให้สื่อมวลชนได้รับทราบอยู่แล้ว
ชื่อตอนชื่อคุณเอกยุทธ์เนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ส่งได้
อันนี้ไม่ทราบเลยนะครับอันนี้คงต้องเป็นในเรื่องของพรรคต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขอเข้าไปดู
เรื่องการตั้งวิปนะคะเห็นบอกว่าจะต้องมีการตั้งคนมาประสานงานกัน
อ๋อแน่นอนในเรื่องของปกติอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะทำหน้าที่ในส่วนของซีกฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเองเนี่ยก็จะต้องมีทำหน้าที่วิปนะครับถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คือจะได้ประสานงานกับทางด้านฝ่ายบริหารกับทางด้านรัฐบาลโดยตรงแต่ถ้าเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านฝ่ายค้านเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรให้ในส่วนของสมาชิกพรรคฝ่ายค้านซึ่งในอนาคตอาจจะมีมากกว่าหนึ่งพรรคเนี่ยได้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันด้วยอยู่แล้ว
แต่แต่ แต่เห็นว่าในซีกอื่นๆแล้วเรายังเรายังไม่มีแต่ว่าแต่เห็นว่าซีกรัฐบาลก็เขาจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพูดคุยกัน
อันนั้นยังไม่ได้เป็นในทิศทางที่เรียกว่า คุยกันในเบื้องต้นเท่านั้นเองเป็นเป็นการนำเสนอแนวคิดนะครับแต่ยังไม่ได้มีการประสานอะไรต่างๆในเรื่องของรายละเอียดก็เดี๋ยวคงดูอีกทีหนึ่งในเรื่องของการที่ว่าหลังจากที่มีการประชุมพรรคในแต่ละส่วนวันอังคารนี้แล้วท่าทีเป็นยังไงนะครับคงต้องดูในในในทีละจังหวะในแต่ละสัปดาห์ก่อน
อ๋อจะมีการนัดคุยกัน
อืม ตอนนี้ยังตอนนี้ยังนะครับแต่เป็นแนวคิดเฉยๆว่าในการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคการเมืองที่อาจจะต่างพรรคกันแต่ว่ามีแนวคิดเดียวกันอาจจะมีการพูดคุยกันว่าการลงมติหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็น ในทิศทางใดอันนั้นก็อาจจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาที่จะต้องประสานกันเป็นเรื่องปกติของฝ่ายไม่ว่าจะเป็นวิปฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
อย่างภูมิใจไทยเมื่อวานนี้นะคะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยในรายละเอียดเลยพอดีเมื่อวานนี้ผมก็ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็เลยยังทำหน้าที่ในส่วนของโฆษกรัฐบาลอยู่ก็จะไม่ได้คุยในรายละเอียดเรื่องของที่สภาในรายละเอียดเลย
กังวลท่าทีของภูมิใจไทยนะครับเพราะตอนนี้ก็ถูกมองว่าเสียงแตกหรือเปล่า
ขออนุญาตไปดูงานนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับเดี๋ยวมีงานเช้า
อ๋อโทรศัพท์ฉันหายไปไหน